ถึงแล้วนะคะ โรงแรมอัมพวาริเวอร์ฟรอนท์ติดแม่น้ำเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าทางเข้า ซึ่งตรงเนี้ยติดกับตลาดน้ำอัมพวาเลย ช่วงเย็นก็คือเดินออกมาซื้อของกินได้แบบชิลมาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้านะ โรงแรมใหม่มาก สีสวยมาก ก็ขับเข้ามาไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะ พอขับตรงเข้ามาจากด้านหน้าก็จะมา ตรงนี้จะมีที่จอดรถให้ ได้ประมาณ10 คัน ถ้าดูจากพื้นที่ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจจะได้อีก ดูได้ นี่ พื้นที่จอดรถ
ได้หลายคันอยู่นะ
ใช่
นะคะ ตัวนี้จะเป็นคูปองอาหารเช้ายื่นให้พนักงานพรุ่งนี้ตอนที่ลงมาทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น complimentary ชากาแฟแล้วก็ผลไม้ฟรีนะคะ สามารถทานในระหว่างเข้าพักนี้นะคะ หรือจะ take away กลับบ้านก็ได้ค่ะ
ได้
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปส่งที่ห้องนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพวาริเวอร์ฟรอนต์นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักของเรา ห้องพักเราอยู่ชั้น 4
408
อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องพักนะคะ ห้องพักที่เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นห้อง deluxe ซึ่งห้อง deluxe ของที่เนี่ยจะมีเตียงที่เป็น king size อ่ะห้องเดียว แล้วเราก็ห้องนี้ว่างพอดีเราก็จองมา อยู่ที่ชั้น 4 ส่วนวิวห้องนี้ก็คือจะเห็นวิวแม่น้ำประมาณ 40 องศา แต่เนี่ยจากตรงนี้แดดกำลังสวยเลย ตรงนี้ มินิบาร์ขนมพวกนี้ทานได้หมดเลยนะคะ พร้อมกับ นี่เครื่องดื่มในตู้เย็นตรงนี้ นี่ เรียบร้อยดี ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย มีตู้เซฟ มีที่เก็บของ มีร่มให้2คันด้วย ร่มของทางห้องพัก2คัน แล้วก็จะมี ไดร์เป่าผม ไหนดูซิ ของฟิลิปค่ะ ดีเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ประตูก็จะเป็นแบบว่าวินเทจเลย ประตูเปิดจะแคบนิดนึง แล้วเซ็ต amenity อันนี้จะเป็นประตูออกไปดูวิวที่ระเบียงห้อง
อ๋อ ก็จะเห็น
วิวแม่น้ำประมาณ 40 องศา แต่ก็ถือว่าเห็นเยอะอยู่ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น 180 องศาเหมือนทางโซนด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูที่วิว ทานอาหาร แล้วก็วิวแม่น้ำด้านหน้ากัน ไป ตอนนี้ก็มาถึงมื้อดินเนอร์นะคะ ซึ่งตัวห้องพักที่เราทำการจองเอาไว้เนี่ยโปรโมชั่นที่เราจองมาเนี่ยจะรวมกับเซตดินเนอร์อาหารไทยด้วยนะคะ 1 มื้อ ก็คือเขาจะมีเซตให้เราเลือกอยู่ประมาณ 2 ชุด เราก็เลือกมาเป็นชุดนี้ ก็คือจะมีเป็นผัดบรอกโคลีกุ้ง มีต้มยำปลาทู แล้วก็ปีกไก่ทอดเกลือ น้ำสมุนไพร แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเป็นของหวานที่เลือกไปรู้สึกน่าจะเป็นวุ้นกะทิ เขาก็ นัดเวลาว่าเราสะดวกทานตอนไหน เขาก็จะเตรียมมาให้เราเลย นี่อาหารมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราทานมื้อเย็นกัน